คดขนุนเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่จัดอยู่ในกลุ่มของทนสิทธิ์ หรือธาตุกายสิทธิ์ ที่เชื่อกันว่าเป็นของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมีอานุภาพในตัวเอง โดยไม่ต้องผ่านการปลุกเสกจากมนุษย์ ทำให้คนโบราณต่างสอดแสวงหามาไว้ในครอบครอง เพื่อความเป็นสิริมงคล และป้องกันภัยต่างๆ ลักษณะและความเชื่อเรื่องคดขนุน คดขนุนเป็นสสารที่เชื่อว่าเกิดขึ้นในผลขนุน หรือต้นขนุนที่มีความผิดปกติทางธรรมชาติ เช่น ขนุนที่ยืนต้นตายด้วยฟ้าผ่า ขณะออกลูก หรือเม็ดขนุนที่กลายเป็นหินแข็ง โดยจะมีเนื้อละเอียดและแข็งแกร่งคล้ายหิน หรือในบางความเชื่อพบเป็นเนื้อทองคำหรือทองแดงเป็นต้น หนุนนำดวงชะตาและโชคลาภ ชื่อของขนุนพ้องเสียงกับคำว่าหนุน จึงเชื่อกันว่าคดขนุนมีคุณสมบัติในการหนุนนำดวงชะตาของผู้ที่ครอบครองให้ดีขึ้น ก้าวหน้าไม่ตกต่ำ และเรียกโชคลาภเงินทอง แคล้วคลาด คงกระพัน และมหาอุด เช่นเดียวกับธาตุกายสิทธิ์อื่นๆ คดขนุนมีอานุภาพเด่นด้านการป้องกันภัยอันตราย แคล้วคลาด และคงกระพันชาตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยโบราณ ที่นักรบมักพกพาติดตัว เพื่อหวังรอดพ้นจากศึกสงคราม ความไม่ยากจน โบราณกล่าวว่าผู้ใดมีคดขนุนไว้จะไม่รู้จักคำว่าอดอยาก เนื่องจากมีอานุภาพด้านการหนุนนำทรัพย์สินและความมั่งคั่ง ความเชื่อมโยงกับเหล็กไหล คดขนุนถูกเปรียบเทียบว่ามีอานุภาพคล้ายเหล็กไหล ซึ่งเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีความเชื่อว่ามีฤทธิ์อำนาจสูงส่งมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านคงกระพันชาตรี และเป็นของที่หายาก มีเทพเทวาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ความมีฤทธิ์ในตัวเอง ทั้งคดขนุนและเหล็กไหล เป็นของทนสิทธิ์ที่เชื่อว่ามีพลังงานและอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ในตัวของมันเอง การป้องกันภัย อานุภาพที่โดดเด่นและเป็นที่ต้องการมากที่สุดคือ ด้านมหาอุดและคงกระพัน ซึ่งเป็นคุณสมบัติหลักที่กล่าวถึงในเรื่องเหล็กไหลเช่นกัน มีเทพเทวารักษา ความเชื่อระบุว่าคดขนุนเป็นของดีที่มีเทวดารักษา เช่นเดียวกับเหล็กไหล ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์และพลังงานที่อยู่เหนือธรรมชาติ การบูชา การบูชาคดขนุนมักจะเน้นไปที่การอธิษฐานขอในเรื่องโชคลาภ ความสำเร็จ และความแคล้วคลาดปลอดภัย โดยมักจะใช้คาถาโชคลาภหรือคาถาเศรษฐีร่วมกับการบูชา เชื่อกันว่าผู้ที่ได้ครอบครองคดขนุนทองธรรม หรือทองแดงที่หายากยิ่ง จะได้รับอานุภาพสูงสุด และได้รับการดูแลจากเทพเทวาที่รักษาอยู่ คดขนุนจึงนับเป็นเครื่องรางของทนสิทธิ์ที่ทรงคุณค่าทางจิตใจและความเชื่อ โดยมีอานุภาพที่ครอบคลุมหลายด้าน ทั้งหนุนนำชีวิต โชคลาภ และการป้องกันภัย จนได้รับการยกย่องและเปรียบเทียบให้เป็นดั่งเหล็กไหลจากพืชพันธุ์